พี่น้องเกษตรกรรู้หรือไม่ว่าปัจจัยในการที่จะทำการเกษตรให้ได้ผลผลิตที่ดีมีสามปัจจัยหลักๆด้วยกันนั่นก็คือดินน้ำและสภาพอากาศใช่แล้วค่ะพี่น้องเกษตรกรค่ะสภาพดินเป็นปัจจัยสำคัญในการปลูกพืชพืชจะเจริญเติบโตได้ดีอยู่ที่สภาพดินถ้าดินมีสภาพที่ดีนั่นหมายความว่ามีองค์ประกอบหลายๆอย่างมีอินทรีย์วัตถุมีความโปร่งแสงมีการระบายอากาศได้ดีและมีจุลินทรีย์ที่ดีและที่สำคัญค่า พี เอช ของดินอยู่ในค่าปกติพืชก็สามารถเจริญเติบโตได้เช่นกันแต่ไม่ใช่แค่ดินที่เป็นปัจจัยสำคัญน้ำก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่จะช่วยทำให้พืชเจริญเติบโตได้ดีเพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรขาการบริหารจัดการน้ำเป็นสิ่งที่จำเป็นกับยุคสมัยนี้ซึ่งสภาพอากาศก็เปลี่ยนแปลงไปตามยุคตามสมัยดังนั้นพี่น้องเกษตรกรควรจะหาวิธีการจัดการเรื่องของน้ำเช่นการกักเก็บน้ำโดยวิธีการขุดบ่อหรืออะไรก็แล้วแต่และอีกปัจจัยหนึ่งที่สำคัญนั่นก็คือสภาพอากาศใช่แล้วค่ะอากาศร้อนอากาศชื้นอากาศหนาวสามารถทำให้พืชแต่ละชนิดสามารถเจริญเติบโตแตกต่างกันไปดังนั้นควรเลือกการปลูกพืชเลือกการทำการเกษตรให้เหมาะสมกับสภาพดินของท่านให้เหมาะสมกับปริมาณน้ำที่ท่านมีและให้เหมาะสมกับสภาพอากาศที่ท่านอาศัยอยู่แล้วที่สำคัญนอกเหนือจากสามปัจจัยนี้นั่นก็คือการบำรุงด้วย อาหาร นั่นก็คือปุ๋ยทางดินซึ่งเป็นธาตุอาหารหลักและธาตุอาหารรองซึ่งธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมเหล่านี้ธรณีสยามบิ๊กแจ๊สจัดมาให้แล้วกับสูตรอาหารทางใบของเราที่จะดูแลพืชผลทางการเกษตรของท่านให้เจริญเติบโตและได้ผลผลิตที่ดีดังนั้นทุกคำถามมีคำตอบโทรหาบิ๊กแจ๊สได้เลยนะคะ